โอ้ถ้าเปิดได้ลิซาดอนมานี่ใบละสองหมื่นห้าครับทุกคน เฮ้ยพี่หนึ่งลุ้นเลยลุ้นเลย
เอาจริงดิ
แก่เลยพี่หนึ่งแก่เลย เฮ้ย เฮ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยอะไรครับ
ไม่โดดให้
สวัสดีทุกคนครับอยู่กับผม NEGI ครับเดี๋ยววันนี้พี่ NEGI นะฮะจะพาทุกคนมาดูงานแข่งโปเกมอนการ์ดกันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับก็ถ้าใครตอนนี้ที่ดูอยู่นะฮะสามารถเอามือปัดหน้าจอได้เลยนะครับสามารถดูบริเวณรอบๆได้ทั้งหมด สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับโอ้โหวันนี้ก็เป็นการแข่งขันที่ onsite จัดขึ้นครั้งแรกเลยนะครับที่พวกเรานะครับฟันนี่จัดกันขึ้นมานะครับแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากร้านนัดการ์ดแล้วก็เดอะสเตเดียมครับตอนนี้ฮะก็เป็นบรรยากาศผมให้ดูรวมๆก่อนนะบรรยากาศการแข่งขันเดี๋ยวจะพูดเดินไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะตอนนี้ก็เริ่มการแข่งขันในราวที่หนึ่งแล้วนะครับทุกคน โอ้ตื่นเต้นมากนะครับเพราะว่าไม่ได้เห็นการแข่งขันที่จัดกันแบบ onsite แบบนี้มานานแล้วนะครับทุกคนนี่นะฮะ นี่ดูพี่ปันนะพี่ปันพี่ปันแข่งอยู่นะตอนนี้ นะฮะโอ้โหนี่คนมาเข้าร่วมการแข่งขันกันทั้งหมดถึงหกสิบสี่คนเลยนะฮะแล้วก็ยังมีอินฟลูเอนเซอร์ ที่เกี่ยวกับ Pokémon ชื่อดังนะฮะทั้งเก้าท่านที่มาร่วมในการแข่งขันแล้วก็มาพากย์ด้วยในวันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพนกวินฮัทนะฮะโอ้บูธคุณวาวาด้วยนะครับที่มาแข่งขันนะครับก็ ตอนนี้กำลังจะเริ่มการแข่งขันนะครับเริ่มการเซตนะฮะ เดี๋ยวพี่ NEGI จะพาทุกคนมาดูบรรยากาศการแข่งขันกันนะครับว่าจะดูเดือดเผ็ดมันขนาดไหนนะครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่โต๊ะหนึ่งนะฮะการแข่งขันของโต๊ะหนึ่งเนี่ยก็จะได้ออกการถ่ายทอดสดด้วยนะครับทุกคน ที่ทุกคนดูครับว่าการแข่งขันโปเกมอนการ์ดครับ มันไม่ได้จำกัดอายุนะทุกคน จะเห็นว่าน้องๆตัวเล็กๆเนี่ยอายุแบบสิบขวบไม่ถึงสิบขวบการก็มีก็มีมาเข้าการแข่งขันเหมือนกันนะครับ ผู้แข่งขันโต๊ะหนึ่งนี่คือเดอะเวสป้าเลยครับเป็นต้องบอกว่าเป็นผู้เข้าแข่งขันที่เป็นนักแข่งอาชีพนะฮะ เจอกับน้องไทเกอร์ทีจีครับนี่ บอกแล้วครับว่ามันไม่จำกัดอายุนะฮะสำหรับการเล่นโปเกมอนการ์ด อายุไม่เกี่ยงครับใส่เดี่ยวได้หมดครับ นี่ฮะตอนนี้ก็บรรยากาศการแข่งขัน ดุเดือดกันมากครับถ้าใครที่ยังไม่เคยลองเล่นโปเกมอนการ์ดนะอยากให้ทุกคน ไปหาซื้อกันนะครับที่ร้านนายอินนะฮะหรือว่าจะสั่งซื้อออนไลน์ผ่านทาง Shopee นะครับตามร้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นร้านนัดการ์ดนะฮะหรือร้านเดอะสเตเดียมก็ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูพี่ปั้นกันดีกว่าพี่ปั้นพาทีวีครับ นี่ครับพี่ปั้นมากับเด็ก นี่ฮะ อาเซอุสกับงูครับนี่ฮะโอ้โห ฝั่งตรงข้ามก็อาเซอุสเหมือนกันครับ ต้องบอกว่า วนอ่า deck ของอาเซอุสมาในบล็อกที่มาล่าสุดนะครับ หมายถึงว่าไม่ใช่ล่าสุดที่กำลังจะออกขายนะฮะล่าสุดที่วางจำหน่ายไปแล้วนะครับ กับอาเซอุสเนี่ยก็คือ เป็นที่นิยมมากนะครับ แล้วก็อาเซอุสเนี่ยเล่นง่ายมากๆครับทุกคน เดี๋ยวผมก็จะทำการจัด deck อาเซอุสมารวมกับซาเชียนเช่นกันครับ นี่ฮะทุกคนจะสังเกตได้ว่าทุกโต๊ะจะมีอาเซอุสเกือบทุกโต๊ะเลยนะครับตอนนี้เราก็อยู่กับคุณบูธโอเวอร์บูธนั่นเองสวัสดีคร
ครับสวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บ นี่นะฮะอันนี้เป็นเป็นคลิปแบบ สามร้อยหกสิบ องศา
โอ้โห
มาที่การแข่งขันดีกว่าครับ นี่คุณบูธจะแข่งเสร็จแล้วครับรอบแรก
ครับเรียบร้อยแล้วฮะ
ชนะใช่ไหมครับ
แพ้เดี๋ยว <laughs> ชนะก็แย่แล้ว
เล่าเล่าบรรยากาศให้ฟังหน่อยครับว่าการแข่งขันเป็นไงครับ
การแข่งขันไปถึงที่ผ่านมาหรือยังไงฮะ
ใช่ใช่เมื่อเกมเกมเมื่อสักครู่นี้ครับ
บอกตรงว่าเมื่อกี้ก็บลิกครับ
อืม
มือบลิกครับ
อ๋อมูบลี
ครับก็คือเล่นได้ไม่เป็นไปตามแผนฝั่งเขาก็แบบตั้งโค้งได้ค่อนข้างดีมากเออแบบตั้งตัวอะไรอย่างเงี้ย
คือ deck อืม อืม เจอฝั่งตรงข้ามเจอกับ deck อะไรครับ
เออ ก็เป็นเด็กเอออาซุดน้ำครับ
อ่าอาสุดน้ำนี่ก็ต้องบอกว่า
ครับ
เมื่อกี้ผมเดินดูนี่คืออาสุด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  เต็มหมดเลย
ใช่ครับมันเป็นตัวยอดนิยมอยู่แล้ว
อ่า มันเป็น meta ของของบล็อกนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
อ่า แล้วก็วันนี้คาดหวังว่าคุณบูธจะไปถึงแชมป์เลยไหมครับ
โอ้โหถ้าถ้ารอบนี้โดนแพ้แล้วก็ไม่ไม่ได้หวังแล้วครับ
อ้าวเหรอฮะเพราะว่าถ้าแชมป์นี่คือต้องชนะรวดป่ะครับหรือว่ายังไง
ไม่ครับยังไงมันมันก็ต้องเป็นแบบ top อยู่ดี
อ่านะครับ
อ่า
แต่ว่าเราก็เลือก deck ที่เราชอบมาเล่นอ่า
ใช่ครับเรื่องมาเพราะชอบครับ
ใช่ เพราะว่าอ่ะหลายๆคนน้องๆหลายๆคนอาจจะมองอาจจะงงว่าเอ้ยทำไมไม่เลือก deck ที่มัน meta มันเก่งมาอะไรอย่างนี้ เลือกที่ชอบดีกว่า สนุกกว่า
ใช่ครับ
ต่อให้มันจะแพ้หรือมันอะไรเงี้ยโอ้โหมันได้มาได้ประสบการณ์มากกว่าเนอะ
ถูกต้อง
อ่านะครับ ก็ฝากติดตามคุณบูธนะฮะในการแข่งขันนี้เดี๋ยวเราจะมาติดตามกันต่อว่าคุณบูธนะฮะคุณควินเนี่ย
ครับ
จะไปถึงรอบที่เท่าไหร่และจะได้อันดับที่เท่าไหร่กันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกัน
โอเคครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณครับ
ครับผม
เรามาอยู่กับแพทควินนะฮะจากช่องแพทควินฮาร์ดครับผมสวัสดีครับเป็นไงครับ
สวัสดีครับ อ่าสวัสดีช่อง NEGI ด้วยฮะ
การแข่งขัน การแข่งขันรอบแรก
ก็สนุกมากผมเล่น deck ม้าขาว
อ่า
เพราะว่าชอบใช่ไหม
ครับ
อุ้ยผมเจอ deck ม้าขาวเหมือนกัน
เอ้า ไม่มีเรื่องแมทหรอ
เออ ไม่ค่อย mirror
อ๋อไม่ค่อยมีเลย
ผมผมไม่เล่นอาเซอุสเลยแต่ว่าผมเจอเจอเป็นม้าผมอาเซอุส
อ๋อ อ่า
เออแล้ววิธีการเล่นเขาแบบว่าเด็ดมากก็คือเขาจะต้องบังคับให้ถ้าเราจะ เค โอ เขาเนี่ย
อืม
จะเป็นอาเซอุสเสียแค่สองใช่ไหม
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็ม้าตัวใหญ่ตัวเสียสามไพ่ก็คือ
อ่าไฮ
ถ้าผมจะเก็บเขาอะ
อืม
ผมต้องเก็บอาเซอุสม้าขาวแล้วถ้าเขาลงม้าขาวอีกตัว
อืม
ผมก็ต้องเก็บทั้งหมดแปดไพ่เลย
อืม
ใช่ป่ะ แปดหรือเจ็ดเจ็ดไพ่เออวิธีนี้การ
อ่าอ่า
work มากผมตัวแตกเรียบร้อย
อ่า
แล้วเร่งพลังงานได้เร็วด้วยเออสนุกดีฮะ
ก็อย่างว่าแหละครับ มันอาร์ซิอุสมันเป็น meta deck นี้ใช่ไหมฮะ ก็คือถ้าเห็นเห็นได้เห็นคุณคุณกวินบอกว่าคือว่าอาร์ซิอุสเขาขึ้น
ใช่
turn แรกเลย
ใช่ใช่เป็นตัวเล็กขึ้น turn แรกผมเล่นทีหลังแล้วพอเขาผมเล่น turn แรกผมจบ
อืม พอโบได้ปุ๊บ
เข้า turn เขาเป็นอาร์ซิอุสตัวใหญ่โอ้โหมันแบบรวดเร็วไปหมดเลย
อ๋อนะฮะผมก็ต้องบอกว่าอยากอยากให้ให้คุณปิ้นฝากกับ
เออ
deck อาร์เซอุสอันนี้หน่อยครับว่ามันมันสนุกขนาดไหนสำหรับน้องๆที่ดูอยู่
ครับผมคือคืออาร์เซอุสตอนนี้มันเก่งมากใช่ไหมครับมันตีแล้วมันเร่งพลังงานให้ Pokémon ตัวอื่นได้
อืม อืม อืม
อันนี้มันก็เก่งอยู่แล้ว
อืม
แล้วทีนี้มันเล่นง่ายด้วยไง
อืม
งั้นใครที่เพิ่งมาเริ่มเล่นอย่างเงี้ย การเล่นง่ายแล้วเป็น meta ด้วยผมว่าเป็นอะไรที่ดี
อ๋อ
เออใช่ไหมครับ
ไม่ซับซ้อน
ใช่แล้วตอนนี้เหมือนกับมันเปิดโอกาสให้เล่นหลายๆตัวได้มากขึ้น
อ่า
บางบางตัวเมื่อก่อนพลังงานติดเยอะมันมันไม่ค่อยน่าเล่นแต่พอมีอาร์เซอุสปุ๊บ
อ่า ครับ
ตัวที่เราอยากเล่นใช่ใช่ตัวที่เราอยากเล่นหลายตัวมันเหมือนกับว่ามันเล่นง่ายอันนี้เป็นข้อดีเลยว่าบางตัวเราแค่อยากเล่นไงแต่ว่ามันก็เล่นยากจริงๆแต่ตอนนี้เล่นง่ายขึ้นละ
อ่ามันบูจี้ได้ อ่า อืม อืม อ่าเพราะว่าไอซิอุสมันบูจี้มันบูจี้อะไรก็ได้ใช่ไหมครับอะไรก็ได้
สามใช่ใช่ใช่สีไหนก็ได้
ใช่ถ้าก่อนหน้านี้อย่างซาผมจะเล่นซาเชียนไง
อ่าอ่า
ถ้าอย่างซาเชียนมันได้แค่เหล็กอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่าใช่แล้วจบ turn ด้วยเวลาเร่ง
ใช่แต่อันนี้ไม่จบ turn
อ่ามันได้ตีก่อน
อ่า
ตีแล้วตีแล้วค่อยจบ
แล้วแล้วแล้วคุณปิ้นได้ได้ทำเกี่ยวกับโปเกมอนการ์ดลงในช่องไหมครับ
ทำในลงช่อง Official เลยครับเป็นรายการคู่กับ Overboot
อ่าลงช่อง Official เลย อ่ะฝากเลยครับฝากเลยครับ
อ่าก็ Pokémon Thailand Official นะครับก็รายการเมาส์มอยหน้ายิม
อืม ครับ
เอ่อส่วนใหญ่ก็จะเป็นอัปเดต
อืม
ให้รู้ว่าจะมีชุดไหนมาเราลองมาเปิดให้ดู
อืม อืม
แล้วก็ไม่เปิดธรรมดาเรามีเปิดแบบเรามี gimmick battle กันด้วยการเปิดนี่แหละใครเกลือกว่ากัน
อ่า
เออแล้วก็มีแบบ battle อะไรต่างๆอ่าใช่ครับแล้วก็ปายาแหละ
บอกทริคบอกอะไรอย่างนี้กับการเล่นโปเกมอนการ์ดนะครับก็ ป้ายยาอ่ะเชิญชวนน้องๆป้ายยาอีกรอบครับ
อ่า ครับผมก็ Pokémon Trading Card Game นะตอนนี้มีภาษาไทย
อืม
นะครับเอ่อราคาก็ไม่แพง
อืม
นะครับเปิดหาสนุกนะมี starter deck อะไรด้วยแล้วก็ตอนนี้เพิ่งจะเริ่มเขาเรียกว่า regulation ใหม่
อ่าครับ
เริ่มยุคใหม่มาเล่นตอนนี้มัน fresh มาก
อ่าเหมือน reboot ใหม่เลย
ใช่แล้วก็สนุกมาก
อืม อืม
ตอนนี้ยุค V-Star card ก็สวยอีก
ครับ
นะก็อยากให้มาเล่นกันเยอะๆครับวันนี้คนเยอะมากเนอะ
ครับ เออสนุกสนุก ใช่ครับโอ้โหแล้วก็การแข่งขันอย่างนี้เนาะก็เดี๋ยวคงมีได้จัดกันขึ้นอีกอ่า
อืม ใช่ครับ
ครับผมขอบคุณคุณปิ้นมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณช่องเนกิด้วยครับผม
เอาละฮะนอกจากมีการแข่งขันมีการประกวดคอสเพลย์แล้วนะครับยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่ต้องบอกว่าโอ้โหมาให้ทุกคนได้ลุ้นนะฮะกับกิจกรรม break card นะครับผมหรือง่ายๆว่าแกะซองนั่นเองครับโดยเพจนะฮะ Pokédex by p c นั่นเองครับผมนี่น้องๆทั้งสามคนนะฮะจะมาแกะซองให้เราโดยที่เรามาลงทะเบียนแบบนี้ครับ ลงทะเบียนฟรีเลยนะนี่แล้วก็น้องๆจะแกะให้แล้วก็โอ้โหให้การนี้ด้วยใช่ไหมลูกโอ้โห นี่ครับได้หนึ่งซองเอาไปลุ้นลิซาดอนครับโหถ้าเปิดได้ลิซาดอนมานี่ใบละสองหมื่นห้าครับทุกคน นี่นะฮะเดี๋ยวน้องๆก็จะมาเปิดแล้วก็แปะว่าใครกันแน่นะครับที่จะได้การ์ด ยู อาร์ ไปในกล่องกล่องนี้ครับมารอลุ้นกันฮะอันนี้พี่ NEGI ลงทะเบียนไปแล้วนะ นี่พี่หนึ่งก็ลงทะเบียนไปแล้วใช่ไหมเฮ้ยพี่หนึ่งลุ้นเลยลุ้นเลย
เอาจริงดิ
แก่เลยพี่หนึ่งแก่เลย แก่เลยโอ้ รออะไรพี่หนึ่ง
ครับ ใช่
เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย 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 อะไรครับ ได้ตัวอะไรนะผมลืมชื่อ
นี่จ้าขอบคุณครับ
อืม
เดี๋ยวพี่หนึ่งขอไปทำงานต่อนะครับผม
โอเค เดี๋ยวเราจะมาแกะกันนะครับว่าเราได้ลิซาดอนหรือเปล่าครับ มาแกะดูครับ โอ้โห ซองมันหนามากเลยครับ แสดงว่ามันมีลิซาดอนอยู่แน่เลยทุกคน
พี่เนต้องอิน
เออเกลือครับ ใช่ใช่ครับ
รอจีจี
เกลือครับ กิจกรรมดีๆแบบนี้นะฮะก็จะมีต่อไปตลอดปีนี้แน่นอนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจฟันนี่ไปด้วยครับผม